คลิปนี้เนี่ยผมจะทุกคนมาดูเจ้าสมบุญพัฒนานะเวอร์ชันของร่มนะครับผมนะฮะก็อยู่เกม Farming Simulator 22 นะครับผมนะฮะเราก็อยู่กับ map เดิมนะเป็น map Curve Farm นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะใครที่อยากได้แบบนี้นะครับดูท้องฟ้าสวยงามทุกคนนะฮะ นี่นะ ก็เราอยู่กับรถเกี่ยวไทยนะครับผมนะคันนี้ ผมทำไว้นานแล้วทุกคนนะลืมบอกว่าคันนี้ก็ปล่อยด้วยเหมือนกันนะทุกคนนะเวอร์ชันของแบบร่มนะครับผมนะ Farming Simulator นะ ก็อยู่ใน โปรครับผมนะฮะนี่เดี๋ยวผมพาดูรถก่อนแล้วกันนะอ่ะ เดี๋ยวก็โดดขึ้นรถก่อนเอารถลงก่อนแล้วกันทุกคนนะ นี่สตาร์ทเครื่องก่อน คันนี้แบบ remap มาแบบหอบๆเลยนะทุกคนนะ ในหอบแบบสะใจอ่ะใครที่ชื่นชอบ รถ remap แบบหอบทุกคนนะ จัดได้เลยนี่ครับผม นี่เราก็จะมากับสิ่งไอเทคแล้วกันนะฮะวันนี้ เว้ย นี่นะฮะเดี๋ยวรีวิวเลยคันนี้นี่ผมเป็นสมพัฒนานะฮะ ในเวอร์ชั่นของ 2024 ทุกคนนะครับผมนะแต่ว่าตัวแบบร่มนะทุกคนนะฮะนี่ดูสติกเกอร์แบบร่มก่อนนะฮะก็จะมี สติกเกอร์ที่เปลี่ยนไปทุกคนนะฮะนี่อันนี้ก็มาแบบว่าโทนสีเขียวตัดเลดนะครับผม สติกเกอร์ก็เป็นแนวสีฟ้าทุกคนดูนะฮะนี่ คันนี้ก็ติดโปรทุกคนนะฮะแล้วก็ option ก็คือกางร่มแบบแอนิเมชันนั่นเองนะฮะ ไฟติดทุกดวงครับผมแล้วก็แตรลม ไป แตรลมแบบว่า จัดๆเลยทุกคนนะ ชุดเกี่ยวหน้าเป็นเลดนะครับผม เลดยกชุดเลยทุกคนไม่มีเหล็กเลยนะมีเลดยกชุดเลยนะ ก็ คร่าวๆของ 2024 นะฮะ เก็บเลดกันหมดทุกคนนะฮะนี่ เก็บเลดแบบเกือบหมดอ่ะเพราะว่างานเราเนาะ กันสนิมนะฮะทุกคนนะฮะ ยืดระยะการใช้งานนะครับผมในเรื่องของสนิมนะฮะแต่ว่า ความยืดหยุ่นก็มีของสเตนเลสนะฮะก็ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นการแบบว่ายึดน็อตเอาทุกคนนะไม่เน้นเชื่อมนะครับผมว่าเชื่อมนี่มีการบิดได้นะแต่ว่ายึดน็อตนี่ คืองานแบบสุดยอดเลยนะฮะ งานจะเนียนกว่านิ่งกว่าทุกคนนะประมาณนี้เองนะโอเคครับผมนะฮะผิดพลาดการใดขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ โอเควันนี้เราจะพาเกี่ยวแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงทุกคนนะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะทุกคนนะผมนะนี่นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มเกี่ยวกันเลยนะบีบแตรสักหน่อยแล้วกัน นี่ คันนี้ก็อยู่ในโปรโมชั่นนะครับผมนะจัดได้นะครับผม ไฟหลังนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ไฟหลังหน่อยทุกคนนะฮะปกติไม่ใช่แบบนี้สีขาวนี่นะคนนะฮะรอสักครู่แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมแก้ไฟเรียบร้อยนะฮะไฟหลังต้องเป็นสีแดงวันนี้ทุกคนนะนี่เปิดไฟซะก่อนนี่เจ๋งมากทุกคนนะโอเคครับผมลุยกันก่อนเลยนะทุกคนนะ นี่ เดินระบบครับผม สมบุญพัฒนานะครับ 2024 แบบร่มนะทุกคนนะฮะนี่ก็จัดโปรนะใครที่อยากได้นะฮะติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปไปเลยนะครับผมนะฮะ คันนี้นะฮะลดราคาพิเศษเลยทุกคนนะ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะ2024 นะฮะ กับเกมFarming 22 ที่ทางเว็บ Epic ได้แจกตัวเกมนะทุกคนนะฮะต้อนรับสมาชิกใหม่เนาะนะฮะ โอ้ยมีแหลกมีแหลกขอบคุณไปทาง Epic ด้วยเนี่ยครับผมนะ <laughs> ก็ได้โอกาสนะฮะขาย mod นี่ครับผมเนี่ย ขาย mod Farming 22นะฮะทุกคนโอ้โห ถือว่ารายได้ เลี้ยงครอบครัวนะทุกคน โอเคหยอกๆนะทุกคนนะ นี่ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฮะฝากกดติดตามช่องน้าป๊อป 3D ด้วยกันนะครับผมนะนี่ ก็ จะเน้นทำ mod แบบ ไทยๆทุกคนนะฮะรถเกี่ยวรถไถรถ10ล้อนะฮะรถเทรลเลอร์ครับผมนะฮะ ติดตามกันได้เลยนะผลงานก็มีให้ดูเยอะมากเลยทุกคนนะ ทางเพจแล้วก็ YouTube นะฮะนี่ จัดไปครับผมนี่ดูสวยงามทุกคน เขียวแบบเขียวมะนาวคันนี้นะน่าจะเป็นเขียวมะนาวทุกคนนะฮะตัดเหลืองตัดเลดนะครับผม แหลกเล็กน้อยนะ <laughs> โอเค ลองปิดแท็บลงหน่อยทุกคนนะมันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่า ดีกว่าเดิมตรงไหน <laughs> นะฮะ นี่เกี่ยวกับจุดจ้าจุดจ้าอะไรทุกคนนะ จัดได้เลยคันนี้ครับผมราคาโปรโมชั่นนะครับผม ติดต่อที่ทางเพจใต้ล่างคลิปได้เลยเนี่ย มีคนถามหาอยู่นะแต่ผมลืมว่าผมแปลงไว้แล้วนะที่จริงผมก็ทำไว้หลายคันนะฮะ Farming 22นะครับ แต่ว่าด้วยเวลานะฮะวันเวลาที่เราทำไปอาจจะนานนะทุกคนนะ จำไม่ได้ทีนี้ <laughs> งานงอกเลย เฮ้ยฟาร์มพุ่งทุกคนนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูมุมมองคนขับแล้วกัน นี่ฮะมุมมองภายในของเราเนี่ยผมไปครับผมเกี่ยวต่อเลยฮะ นี่ ระวังรั้วระวังรั้ว <laughs> มุมมองสมจริงใช้ได้เลยนะฮะ นี่โอ้โหเลี้ยวยากเลี้ยวยาก ใครที่เข้ามาใหม่มากดติดตามช่องน้าป๊อป 3D ฝากกดติดตามด้วยอะไรกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผม สำหรับโปรโมชั่นต่างๆนะฮะในการซื้อขาย mod นั่นเองนะครับผม ก็มีทั้ง Farming 19 นะ20 22นะครับผมนะฮะ จัดได้เลยชอบแบบไหนฮะนี่ รายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆส่วนมากจะลงที่หน้าเพจนะครับผม ก็เข้าไปติดตามเข้าไปคอมเมนต์กันได้เลยฮะ มุมมองด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะ ใครที่อยากชมแบบไหนนะครับผมนะฮะรถเกี่ยวอู่ไหนค่ายไหนนะ คอมเมนต์มาได้เลยถ้ามีเวลาผมจะจัดให้นะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเกรดรถใหม่ๆนะ เนื่องจากว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกนั่นเองนะ <laughs> สมจริงดีครับมุมนี้ เดี๋ยวเราเพิ่มมุมมองของคนขับนะฮะ ผมจะใส่ไปสัก70แล้วกันนะลองดูว่ามันจะกว้างขึ้นนะ ไอ้ กว้างขึ้นแบบนี้ก็ น่าจะพอดีกับสายตาของคนเรานะฮะ ได้ไหมได้ไหม ถอยไปเก็บนะครับผม ขอบใหม่ขอบใหม่ <laughs> ความเป็นมืออาชีพนะฮะ เกี่ยวให้มันตรงๆ <laughs> นี่ ดูมุมมองทั่วไปนะฮะ จะมีเสียงโซ่เสียง เครื่องนะ ลั่นพอสมควรนะครับ <laughs> นี่ อันนี้คันนี้ก็อยู่ในโปรโมชั่นนะครับผมนะฮะติดต่อ ใต้ล่างเพจได้เลย สำหรับเจ้าสมบุญพัฒนาแบบร่มนะครับ2024คันนี้เลยนั่นเองนะ เปิดไฟชมสักหน่อย ใครที่อยากได้หมดแบบไทยๆนะครับผมนะฮะไม่ควรพลาดนะฮะ จัดไปสะสมกันได้เลย <laughs> เจอว่าได้กี่รอบนะฮะหนึ่งอุ้มนะ ปิดไฟก่อนแล้วกัน กินเอฟเฟกต์นะฮะ กินกราฟิกนะฮะพูดผิด <laughs> ไปม้วนไปเลยฮะ อันนี้ผมใช้จอยพวงมาลัยเล่นนะเวลาที่ขับเนี่ย ผมจะหมุนเลยนะไม่ค่อยได้ถอยมา เกี่ยวนะฮะ <laughs> เล่นไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ฟางละเอียดนี่ ออกนิดหน่อยนะทุกคนนะ ไม่ได้ปรับแก้นะฮะ ฟางหยาบนี่ผมพุ่งเลย เจอบางแบบนี่มันดูมืดไปเลยนะทุกคนนะครับ สำหรับ Farming 22นะ หรือว่าเป็นที่จอคอมผมไม่ดีวะ <laughs> ใกล้เต็มยังใกล้เต็มยัง อันนี้ฮะท่อแบบ พุ่งเลยครับ ลายแบบพญานาคนะ ตอนนี้ก็รอน้องๆเนี่ยทำแมปไทยใน Farming 22นะฮะ นะป๊อปไม่ค่อยมีเวลาทำนะฮะรอซื้อ แมปไทยแบบที่น้องๆทำดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเอามาเล่นกันนะ ก็มีน้องคนหนึ่งทำไว้นะตอนนี้ก็กำลังปรับปรุง แมปไทยของเรานะฮะ ดูว่าน้องจะสามารถทำให้แบบมีข้าวแบบไทยได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเกี่ยวไปมันมีฟางนะครับผมนะ ไม่ให้มันเรียบแบบนี้นะอันนี้มัน เป็นข้าวแบบฝรั่งนะครับผมเกี่ยวไปมันเรียบเลยนะ ไม่มีตอซังเลยนะดู เกลี้ยงเลยนะ โอเคเคลียร์น่าจะใกล้เต็มแล้วทุกคน เอาให้เต็มอุ้มนะฮะรอบนี้ เสียงเริ่มเบาเสียงเริ่มเบา นี่เลยไปเก็บตรงนี้เลย จวดให้อะ โอเคครับผมเรียบร้อยฮะเต็มอุ้มเลยทุกคนนะฮะ นี่ แล้วเราก็ รอทีมงานมารับข้าวแล้วกันนะทุกคนนะฮะ โอเคสำหรับเจ้าสมบุญนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะฮะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะ เป็นหนึ่งไลค์เป็นหนึ่งกำลังใจนั่นเองทุกคนนะก็ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผม